เห็นด้วยทั้งประเทศ ดาราสาวดังเผยสิ่งที่น่ากลัวเรื่องนัท กรณีการเสียชีวิตปริศนาของนัท ณัฐวุฒิ ปงลางกา ยังคงเป็นที่จับตาค่ะ เมื่อผลตรวจนิติเวชยืนยันว่าพบสารไซยาไนด์ในระดับที่เป็นอันตรายถึงชีวิต ล่าสุดนะคะ กระติ๊บชวันกร วัฒนพิสิทธิ์กุล ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อประเด็นดังกล่าว โดยชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่น่ากังวลไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่คือความจริงที่ว่าไซยาไนด์หาซื้อง่ายกว่าที่คิด ซึ่งชาวเน็ตก็แห่กดไลค์และกดแชร์ พร้อมกับแสดงความคิดเห็นบอกตรงกันว่าเห็นด้วยอย่างมากเลยทีเดียว เรียกได้ว่าข้อความนี้นะคะ แสดงให้เห็นถึงความกังวลของสังคมในประเด็นด้านความปลอดภัย และการควบคุมสารเคมีอันตรายค่ะ